เปิดสถิติพบกันไทย versus อิรักก่อนชี้ชะตานัดชิงชนะเลิศคิงคัพ ช้างศึกทีมชาติไทยเจ้าภาพและอันดับ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลกภายใต้การคุมทีมของมาโน่โพลกิ้งหลังจากเฉือนชนะทีมชาติเลบานอน สองถึงหนึ่ง ในรอบรองชนะเลิศศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ สี่สิบเก้า ทำให้มีคิวนัดชิงชนะเลิศพบกับทีมชาติอิรักอันดับ เจ็ดสิบ ของโลกและอันดับ เจ็ด ของเอเชียในเวลานี้สำหรับสถิติการพบกันทั้งหมดของทั้งคู่ สิบเจ็ด นัดไทยชนะเพียง สาม นัดเสมอ ห้า นัดและแพ้ไป เก้า นัดยิงได้ สิบแปด ประตูเสียมากถึง สี่สิบสอง ประตู โดยการพบกันครั้งหลังสุดคือเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันสิบเจ็ด ในยุคของมิโลวาน ราเยวัตในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานซึ่งเกมนั้นไทยแพ้ไป หนึ่งถึงสอง และถือเป็นการแพ้ครั้งเดียวในบ้านจาก แปด เกมที่ลงเล่นในบ้านชนะ สาม เสมอ สี่ นัดส่วนเกมที่ขุนพลช้างศึกสามารถชนะได้ครั้งหลังสุดคงต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันแปด ในเกมอุ่นเครื่องซึ่งครั้งนั้นไทยเฉือนชนะ สองถึงหนึ่ง เช่นเดียวกัน โดยการพบกันครั้งหลังสุดคือเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันสิบเจ็ด ในยุคของมิโลวาน ราเยวัตในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานซึ่งเกมนั้นไทยแพ้ไป หนึ่งถึงสอง และถือเป็นการแพ้ครั้งเดียวในบ้านจาก แปด เกมที่ลงเล่นในบ้านชนะ สาม เสมอ สี่ นัดส่วนเกมที่ขุนพลช้างศึกสามารถชนะได้ครั้งหลังสุดคงต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันแปด ในเกมอุ่นเครื่องซึ่งครั้งนั้นไทยเฉือนชนะ สองถึงหนึ่ง เช่นเดียวกัน